คือทุกคนน้ำตาจะไหลอ่ะพอได้อีเมลจาก Home Office เพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ เราจะต้องทำตั้งหลายอย่างใช่ไหมคะ ทั้งสอบ Life in the UK ทั้งสอบ B1 ค่าสมัครก็แพงสะเทือนใจ เอาง่ายๆว่าถ้าเปลี่ยนเป็นชานมไข่มุกกิน กินได้ยันปีหน้าเลยนะคะ เพราะว่ามันแพงจริงๆค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดี
M Family Life in the UK กับหม่อมคนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้จะมาพาทุกคนไปพิธีสาบานตนแบบสรุปครบจบไวฟังแล้วรู้เรื่อง ใครที่กำลังจะผ่านขั้นตอนนี้รีบจับปากกามาจดให้ไวนะคะ เพราะว่าหม่อมจะบอกหมดตั้งแต่จองคิวยันวิธีทำตัวสวยๆไปถ่ายรูปวันสำคัญค่ะ เอาล่ะ พร้อมกันหรือยังคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเราไปสาบาน <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะต้องทำอะไรบ้าง วันหนึ่งนะคะ หม่อมก็นั่งจิบชาอยู่ดีๆค่ะทุกคน อีเมลจาก Home Office ก็มา เปิดปุ๊บ ว้าว ผ่านแล้วจ้า แต่เดี๋ยวก่อนได้อีเมลมาแล้วยังไม่จบนะคะทุกคน ต้องรีบไปจองพิธีสาบานตนกับ Council ค่ะ ซึ่งเป็น Council ประจำเมืองนะคะ ในอีเมลเขาระบุว่าเราจะต้องไปจองที่ไหนนะคะ นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของดราม่า <laughs> ดราม่าล็อกอินไม่ได้ค่ะทุกคน พอได้อีเมลปุ๊บหม่อมรีบเข้าไปล็อกอิน จองวันสาบานตนด้วยความไวแสงเลยค่ะ แต่ปรากฏว่าเข้าไม่ได้ค่ะทุกคน ตกใจสิคะ หรือว่าเรายังไม่ผ่านจริง หรือว่าระบบล่ม หรือว่ามีคนแฮก <laughs> สารพัดเลยนะคะ ว่าเฮ้ยทำไมถึงจองไม่ได้ สุดท้ายนะคะ หม่อมก็โทรไปถามเจ้าหน้าที่ได้คำตอบว่าใจเย็นๆ อยู่ใจเย็นๆนะคะ เขาว่าแบบนี้ <laughs> ให้รออาทิตย์หนึ่งแล้วก็ลองใหม่ อ๋อ ได้ค่ะ แล้วก็ตามนั้นค่ะ ผ่านไป 7 วันล็อกอินได้ปกติ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังเข้าไม่ได้อีก ให้รอเพิ่มอีก 1 อาทิตย์นะคะ หรือว่าโทรสอบถามตามเบอร์ในอีเมลเลยค่ะ วันพิธีต้องเตรียมอะไรบ้าง พอถึงวันพิธีหลายคนอาจสงสัยว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ หม่อมขอแจก checklist แบบเข้าใจง่ายเลยค่ะ อย่างแรกก็คือจดหมายเชิญจาก Home Office นะคะ อันนี้สำคัญที่สุด เอกสารยืนยันวันนัดหมายนะคะ ก็เอาไปกันเหนียวเนาะทุกคนเนาะ พาสปอร์ตหรือว่า ID นะคะ แต่ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่ก็จะดูแค่จดหมายนะคะ ง่ายไหมล่ะคะ ไม่มีอะไรเยอะเลยค่ะ แค่ 3 อย่างนี้ก็พร้อมลุยแล้วนะคะ ทีนี้หลายคนโอ้ยไม่มีความมั่นใจ พิธีสาบานตนต้องพูดเดี่ยวไหมหม่อมบอกเลยว่าไม่ต้องนะคะ เขาปริ้นมาให้เรียบร้อย อ่านตามได้ ไม่มีสอบพูด ไม่มีกรรมการคุย สาบานกันเป็นหมู่คณะนะคะ ไม่มีใครเด่นอยู่คนเดียวแน่นอนค่ะ แล้วก็พิธีจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะ ก็คือ คนที่เลือกสาบานตนต่อพระเจ้า แล้วก็คนที่เลือกสาบานตนต่อองค์พระมหากษัตริย์ค่ะ หม่อมก็เลือกอันนี้นะคะผ่านไปไม่กี่นาที
และ
คุณก็กลายเป็น British Citizen ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ พิธีก็จบแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีของแถมอีกนิดนึงค่ะ หลังจากที่กล่าวคำปฏิญาณเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่ระดับสูงจะมอบใบประกาศให้เป็นโมเมนต์ที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เป็นเจ้าหญิงแห่งอังกฤษเลยล่ะค่ะทุกคน แล้วก็บาง council นะเขาก็อาจจะมีของที่ระลึกเล็กๆ น้อยๆให้ด้วยนะคะ น่ารักมาก แต่อีกเรื่องที่สำคัญมากก็คือ ต้องเตรียมชุดสวยๆ ไปถ่ายรูปค่ะ เพราะว่าในระหว่างพิธีจะถ่ายไม่ได้นะคะ แต่หลังจากนั้นอยากจัดเต็มยังไงได้เลยค่ะทุกคน ข้อแนะนำจากหม่อมก่อนจบ หม่อมก็มีทริคเล็กๆ น้อยๆ มาฝากนะคะ ก็คือให้เลือกชุดที่ดูดีค่ะ ไม่ต้อง full suit แต่ก็อย่าเป็นเสื้อยืดกางเกงขาสั้นนะคะ แต่งหน้าทำผมให้พร้อมนะคะ แล้วก็รูปเนี่ยจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะทุกคน แล้วก็พกแขกไปได้ 2 คนเท่านั้นนะคะ เลือกให้ดีนะคะ แล้วก็อย่าเผลอพาเพื่อนไปทั้งแก๊ง เดี๋ยวเขาให้ยืนรอข้างนอกนะ กว่าจะมาถึงจุดนี้หม่อมเข้าใจเลยนะคะ ว่าทุกคนผ่านอะไรมาบ้าง ไหนจะสอบ ไหนจะค่าใช้จ่าย ไหนจะขั้นตอนที่ยุ่งยาก เพราะฉะนั้นไปถึงวันจริงต้องไปให้สุด ไปให้สวยค่ะ ให้สมกับที่เราผ่านด่านสุดหินมาได้นะคะ สุดท้ายนี้ใครที่กำลังจะผ่านขั้นตอนนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้ล็อกอินได้ตั้งแต่ครั้งแรกไม่ต้องรอ 1 อาทิตย์เนาะ และที่สำคัญไปให้สวยไปให้ปังถ่ายรูปให้เยอะที่สุดค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ของเรานะคะสำหรับวันนี้หม่อมต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย